สวัสดีค่ะนะคะ พอดีเมื่อกี้เสียงหายไปนะคะ เดี๋ยวปูไลฟ์อีกทีหนึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้เสียงโอเคหรือเปล่าคะ เดี๋ยวขออนุญาต check sound นิดนึงค่ะ พอดีเมื่อกี้นี้บริหารไปจนครบแล้ว ปรากฏว่าเสียงหายไปครึ่งตอนครึ่งหนึ่งนะคะ อืม ถ้าเกิดว่า
อ่าทำไปเลยนะคะ
เพื่อนๆคนไหนเข้ามา เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะบอกได้นะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างคะ เอาล่ะนะคะ ทุกคนได้ยินไหมเอ่ย
อ่าพอครบ
<laughs> เอาล่ะค่ะ เสียงได้ยินเหมือนเดิมไหมนะ อืม อ่ะ ตอนนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ ขออนุญาต check sound นิดนึง อืม ถ้าหากว่าเสียงไม่ได้ยินเดี๋ยวปุ๊อาจจะต้องใช้อัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ อ้าวได้ยินแล้วเหรอคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เราจะพอดีปุ๊เช็คแล้วนะว่า sound มันหายไปในช่วงท่านี้นะคะ กำลังคิดว่าจะเริ่มใหม่เลยดี หรือว่าเอาไปต่อกับครั้งที่ครั้งก่อนหน้านี้ดีนะคะ เอ่อ เดี๋ยวปุ๊ขอทบทวนนิดนึงแล้วกันนะคะ พอดีเสียงมันหายไปคาดว่าอาจจะเกิดจากที่ไฟมันตกอะค่ะเมื่อกี้นะคะ ไฟมันตกแล้วก็สัญญาณไมค์มันมีการสวิชนะคะ ไปไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอเค อ๋อ สวัสดีค่ะ แหม คุณบู้ สวัสดีค่ะนะคะ เอาล่ะ ไหนๆวันนี้เริ่มใหม่แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะ โอเคนะคะ จากสืบเนื่องมาจาก สอง อี พี สาม อี พี ที่แล้วนะคะ ทำให้ปูวันรอบนี้ค่ะ ปูก็เลยจะมาสอนท่าบริหารนะคะ เพื่อลดการกดทับเส้นประสาทนะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะดูท่าบริหารก่อนหน้านี้สามารถย้อนกลับไปดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ได้นะ เพราะว่าเสียงมันหายไปครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวปูจะบริหารต่อนะนะคะ เมื่อกี้นี้เดี๋ยวทบทวนท่าบริหารนิดนึงนะคะ อันดับแรกนะคะ ปุ๊แนะนำนะคะ ให้ยืดอกขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บคางแบบนี้นะคะ ท่าที่หนึ่งนะ ท่าที่หนึ่งใช่ไหมคะ เพื่อลดอาการกดของกระดูกคอใช่ไหม ท่าที่สองใช่ไหมคะ คือเอียงอย่างนี้ ให้รู้สึกตึงนะคะ โดยไม่ต้องใช้มือดึงนะคะ อ่า กล้ามเนื้อนี้ชื่อกล้ามเนื้อสเคลีนนะคะ ยืดประมาณนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ปล่อยนะคะ อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นี้ทำตามไปด้วยกันเลย เพราะว่าถ้าถ้ามีอาการอะไรจะได้แชทมาบอกกันนะคะ สำหรับคนที่จะดูย้อนหลังเดี๋ยวปูจะเอาสองคลิปนี้กับอันก่อนหน้านี้มาต่อกันดูนะคะ อ่าสามเนี่ยอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คือท่าที่สองนะนะคะ นี่ทบทวนนะคะ จากไลฟ์เมื่อกี้นิดนึงนะคะ ท่าที่สามนะคะ ก็คือการยืดแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า เมื่อกี้เสียงมันหายไปในช่วงนี้นะคะ การยืดท่าท่าบริหารนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อ pectoralis นะคะ ก็คือเขาจะพาดอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มักจะกดทับเส้นประสาทเนื่องจากเราใช้คอมพิวเตอร์แล้วทำให้ มันเกิดการห่อ พอเกิดการห่อปุ๊บกล้ามเนื้อมันเกิดการหดสั้นแล้วก็ชอบหนีบเส้นประสาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรานะคะยืดออกนะคะ ยืดออกนะคะ เมื่อกี้สัญญาณมีปัญหานิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเสียงอีกแล้วหรือยัง ขออนุญาตเช็คเสียงอีกทีนึง อ่ะยังได้อยู่นะคะ เอาล่ะนะคะ ให้ยืดอกแบบนี้นะคะ ยืดออกแบบนี้นะคะ และให้เรายืดกล้ามเนื้อตัวนี้ออกนะคะ โดยการมือประสานท้ายทอยแล้วก็แบะไหล่ออกค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แบบนี้นะคะ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ท่าที่สามนะคะ ก็คือ แบบนี้นะคะ มือประสานกันที่ด้านหลังนะคะ เอามือจับกันแบบนี้ได้นะคะ ประสานกันที่ด้านหลังแล้วก็แบะไหล่ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อเพกตรงนี้นะคะ ลดการกดเส้นประสาทนะ ท่าถัดไปนะคะ ก็คือปูให้บริหารตรงบริเวณกล้ามเนื้อหน้าแขนนะคะ โดยการ หมุนเอานิ้วโป้งลงข้างล่างนะคะ หงายฝ่าหงายฝ่ามือขึ้นแล้วก็กดนิ้วโป้งลงอีกทีหนึ่ง คือเป็นการหมุนนะคะ เพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อตัวนี้นะคะ กล้ามเนื้อตัวนี้ชื่อ pectoralis เอ้ยไม่ใช่ pronator นะคะ pronator teres นะคะ ก็หงายเขาขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็นับเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปล่อยนะคะ มันจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อที่ใช้ในการคว่ำมือ ซึ่งสำหรับคนที่ใช้ ออฟฟิศซินโดรม หรือคนทำงานนะคะ มักที่จะ ใช้เมาส์หรือว่าเขียนหนังสือเยอะๆอย่างเงี้ย มักที่จะอยู่ในท่าคว่ำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อจะมีอาการตึง พอตึงแล้วเนี่ยจะกดเส้นประสาทนะคะ ดังนั้นให้เราบริหารโดยการหงายออกนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งลงข้างล่างให้ได้มากที่สุด แล้วเวลาค้างไว้เราจะรู้สึกตึงๆนะคะ บริเวณนี้ นะคะ อ่า นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะบริหารกล้ามเนื้อถัดไปก็คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า flexor digitorum นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อที่เกาะจากนี้ไปที่ปลายนิ้วนะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยจริงๆคนก็มักจะตึงเนื่องจากเราจะใช้ดินสอหรือปากกาหรือการกำมือในการทำงานเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เรายืดโดยการหงายออกเหมือนกันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเกิด carpal tunnel syndrome ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือการกดทับปลายประสาทตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เอาฝ่ามือลงนะคะ เอาล่ะ ฝ่ามือมือลงแบบนี้นะคะ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ จากนั้นผ่อนนิดนึง อ่า แล้วก็ยืดออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อน ผู้อาจจะนับเร็วไปนิดนึงนะ แต่ผู้ทำท่าให้ดูนะคะ อ่า โอเค มีคนบอกมาบอกว่าตึงนะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ย ถ้าเรา ท่านี้ถ้าเราทำบ่อยๆ จะช่วยแก้ปัญหาของคนที่มีอาการชาบริเวณฝ่ามือด้วยนะคะ อ่า ฝ่ามือก็คือโป้ชี้กลางนางนะ อ่า วันนี้ปูให้ท่าบริหารกล้ามเนื้อครบแล้วนะคะ ถัดไปหลังจากนี้จะเป็นท่าบริหารเส้นประสาทเลยนะคะ ซึ่งมีอยู่สามเส้นด้วยกัน เส้นแรกนะคะ ชื่อ median nerve นะคะ เส้นที่สองชื่อ ulnar nerve นะคะ เส้นที่สามชื่อ radial nerve ไม่จำเป็นต้องจำนะคะ แค่บอกชื่อเพราะชื่อมันน่ารักดีนะคะ เอาล่ะ เส้นประสาทเส้นประสาทเส้นแรกนะคะ เขาจะอยู่ที่ออกมาจากคอนะคะ วิ่งพาดด้านหน้านะคะ แล้วก็ลงมาที่แขน แล้วก็ลงมาที่ฝ่ามือด้านหน้า โดยรับความรู้สึกโป้งชี้กลาง แล้วก็นางครึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเรามีปัญหาเส้นประสาทเส้นนี้ตึง เราจะมีอาการชา อย่างนี้นะคะ โป้ชี้กลาง แล้วก็นางครึ่งนิ้วนะ เพราะฉะนั้นให้เราบริหารโดยการเหมือนลำนะคะ คือมันมีงานวิจัยนะคะ ตอนนี้มีงานวิจัยเยอะเลยว่าลำไทยนะคะ ช่วยในการบริหารเส้นประสาทนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราลำไทยได้เลยนะคะ อ่า ท่าก็เป็นการท่าตั้งวงนิดนึงนะคะ ตั้งวงนะคะ แล้วก็ผ่อนลง ตั้งวงนะคะ แล้วก็ผ่อนลงอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นการบริหารเส้นประสาทที่ชื่อว่า median nerve นะคะ อ่า ถ้าเราตั้งให้ศอกเหนือกับไหล่นะคะ ก็จะยิ่งตึงมากขึ้นเท่านั้นนะนะคะ อ่า แล้วก็หย่อนลง หนุ่มๆก็ทำได้นะคะ หนุ่มๆก็ทำได้ <laughs> เพราะเราเป็นการบริหารเส้นประสาทนะ ทีนี้การบริหารเส้นประสาทอะค่ะ เราจะบริหารให้เขารู้สึกตึง แต่ว่าจะไม่ให้ชานะคะ การบริหารจะบริหารเป็นจังหวะนะคะ เป็นจังหวะนะคะ เพื่อให้เส้นประสาทเนี่ยมันไม่ตึงนะคะ เอาล่ะ median nerve เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็น ulnar nerve นะคะ ulnar nerve นี่ยิ่งงอเข้ามาอย่างนี้นะคะ มันจะมาที่ที่นิ้วนางนิ้วก้อยนะคะ จะวิ่งมาจากตรงนี้นะคะ ไปศอกด้านหลังนะคะ แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ โอเค โอเค ให้เราตั้งแบบนี้นะคะ อ่า ตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค้างไว้นะคะ แล้วก็ผ่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค้างไว้ แล้วก็ผ่อน ค้างไว้ แล้วก็ผ่อนได้นะคะ หรือใครจะลำไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อให้เรา แต่เวลาเราทำให้เรารู้สึกตึงนะคะ ตึงบริเวณนี้นะคะ เอาล่ะ ได้สองท่าแล้วนะ ท่าที่หนึ่งท่านี้นะคะ สำหรับเส้นประสาทนะ ท่าที่สองท่านี้นะคะ ท่าที่สามนะคะ ก็คือท่าจีบนะคะ radial nerve นะคะ เป็นกล้าม เป็นเส้นประสาทที่มาจากด้านหลัง แล้วก็มันจะเลี้ยงบริเวณด้านหลังข้อมือนะคะ แล้วก็ไปที่หลัง หลังมือนะคะ เพราะนั้นให้เราจีบแบบนี้แล้วก็ลงข้างล่าง อ่า เป็นท่าสวยไหมคะ ท่าสวยไหมนะคะ เป็นท่าบริหารเส้นประสาทนะนะคะ วิธีการก็คือเราหย่อนได้ หย่อน หย่อนก็คืออาจจะหงายมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็หย่อนไปด้านหลังอย่างนี้ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็หย่อนไปด้านหลัง อย่างนี้ หย่อนคือ คือหย่อนเส้นให้มันไม่ตึงนะคะ จากนั้นเราโค้งไปด้านหลังนะคะ ตอนนี้ให้รู้สึกตึงนะคะ แบบนี้นะคะ เอาล่ะนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ คือเส้นประสาทของเราเนี่ยมันมีอยู่สามเส้นที่แขนนะคะ แล้วก็ท่าลำมาตรฐานของคนไทยนี่แหละค่ะ เป็นท่าบริหารเส้นประสาทที่ดีมากเลยนะคะ สำหรับคนเนี่ยที่จำท่าไม่ได้นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ก็คือเหมือนท่ารำวงเลยนะคะ ก็คือตั้งมือแบบนี้นะคะ แล้วฝั่งเนี้ยก็คือแบบนี้ อ่า ทุกคนจะเห็นใช่ไหมนะคะ แบบนี้นะ <laughs> ขออนุญาตขยับขึ้นขยับลงนิดนึงนะคะ แล้วก็สลับอย่างนี้ค่ะ เอา มันจะเป็นท่า ulnar nerve กับ radial nerve นะคะ ulnar nerve กับ radial nerve ข้างนี้จะเป็น ข้างนี้จะเป็น ulnar nerve นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งจะเป็น radial nerve นะคะ สามารถรำวงสลับกันแบบนี้ได้นะ อันนี้ท่าที่หนึ่งนะ ท่าบริหารเส้นประสาทนะคะ เวลาที่ทำให้รู้สึกตึงทั้งสองข้างเลยนะคะ ตึงๆ ถ้าชาให้หย่อนลงนิดนึงนะคะ ไม่ให้รู้สึกชานะคะ อ่า ทีนี้ท่าถัดไปก็คือ radial nerve ใช่ไหมคะ radial nerve จะเป็นท่านี้ค่ะทุกคน ท่าจีบด้านหลังนะคะ อ่า สำหรับคนที่เคยรำไทยนะคะ เป็นท่าจีบไปด้านหลังแบบนี้นะคะ อ่า ทุกคนเห็นไหมนะคะ อ่า ทุกคนจะเห็นในท่อนแขนปูใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็จีบแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ อ่า แล้วก็ลงข้างล่าง อันนี้ปูสรุปให้นะ สรุปให้นะนะคะ เพราะนั้นถ้าบริหารเส้นประสาทเนี่ย จะมีทั้งหมดสองท่านะคะ คือให้เป็นสองละกัน เพราะเราทำสองแขนนะ คือตั้งวงแบบนี้ แล้วมือด้านนี้ลง ulnar nerve และ radial nerve แล้วก็สลับกันนะคะ สลับกัน อันนี้ ulnar nerve กับ radial nerve นะ เอ้ย ulnar nerve กับ median nerve ขออภัยค่ะ วันนี้รู้สึกกระตุกทั้งคนแล้วก็ทั้งสัญญาณนะนะคะ อ่ะ อันที่สองก็คือ radial nerve นะคะ ก็คือการจีบไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ อ่าทุกคนยืนนะยืนแล้วก็ทำแบบนี้เลยนะคะมันจะเป็นท่าบริหารเส้นประสาทนะคะ อ่าแค่สองท่าเท่านั้นนะคะเป็นท่าบริหารเส้นประสาทนะคะเส้นประสาทเนี่ยเราเวลาเรามีปัญหาเราจะมีอาการตึงนะคะตึงมากๆก็จะปวดปวดมากๆก็จะชาชามากๆก็จะ เอ่อถูกกดทับนะคะใช่เลยนะคะอันนี้นะคะให้คุณณัฐิลานะคะรำวงมาตรฐานไทยเลยนะคะแต่ว่า เวลารำให้รู้สึกตึงๆนะคะแบบนี้นะนะคะ อ่าเมื่อกี้ผู้ทำให้ดูทีละแขนใช่ไหมแล้วพอมันรวมกันมันจะกลายเป็นลำแบบนี้นะคะแล้วก็ท่า radial nerve นะคะก็คือการจีบขึ้นแล้วก็จีบลงนะคะอันนี้เป็นท่าบริหารเส้นประสาทเนาะมันจะทำให้เส้นประสาทเนี่ย มีการเคลื่อนไหวนะคะพอเขาเคลื่อนไหวปุ๊บเลือดก็จะเข้าไปเลี้ยงพอเลือดเข้าไปเลี้ยงปุ๊บการตึงตัวก็จะลดลงนะคะ นะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ปูให้ท่าบริหารก่อนหน้าก็คือเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อที่มักจะกดทับเส้นประสาทนะคะนั่นก็คืออันดับแรกคือ posture ก่อนนะคะโดยการแบะไหล่ปูขอทบทวนนะแบะไหล่แล้วก็เก็บคางนะคะนี่คือท่าที่หนึ่งนะ แล้วก็ให้เราเก็บ คางไปด้านหลังนะนี่ท่าที่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่าใช่ไหม ท่าที่สองคือการยืดกล้ามเนื้อด้านข้างที่ชื่อว่า scalene ตัวนี้ก็มักที่จะกดเส้นประสาทเหมือนกันนะคะให้ยืดโดยการที่เราไม่จำเป็นต้องใช้มือกด มือมือกดศีรษะนะคะ แบบนี้แล้วก็นับค้างไว้ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกันนะคะท่าที่สามนะคะก็คือท่ายืด pectoralis major คือกล้ามเนื้อตัวนี้ที่เรามักจะห่อไหล่นะคะอ่า อย่างนี้นะคะจากนั้นก็เป็นท่าที่สี่ค่ะเอามือไขว้หลังแบบนี้แล้วก็แบะไหล่ออกท่าที่สี่นะนะคะท่าที่ห้านะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ pronator นะคะกล้ามเนื้อตัวนี้ที่เรามักที่จะคว่ำมือเขียนหนังสือหรือใช้เมาส์หรืออะไรใดๆนะคะเพราะฉะนั้นให้เราหงายแล้วก็หมุนหมุนนิ้วโป้งลงนะคะอ่าท่าที่สี่แล้วนะท่าที่ห้านะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการกำมือนะคะก็คือตรงนี้เวลาเราเขียนหนังสือเวลาเราใช้เมาส์หรือเวลาเราทำอะไรบางอย่างที่เป็นงานที่แบบซ้ำๆเป็นระยะเวลานานทำให้เขาตึงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้เรายืดแบบนี้ออกไป นะคะอ่า ครบแล้วนะ อันนี้คือท่าที่ยืดกล้ามเนื้อทั้งหมดที่มักจะกดเส้นประสาทนะคะ ต่อไปนะคะสองท่าสุดท้ายก็คือท่าบริหารเส้นประสาทเลย นะคะสองท่าแต่บริหารเส้นประสาทได้สามเส้นนะคะสามเส้นเลยนะคะก็คือท่ารำวงมาตรฐานไทยนั่นเองมีงานวิจัยนะคะที่ทำโดยมหิดลแล้วก็จุฬาด้วยนะคะว่าเขาสามารถบริหารเส้นประสาทได้นะคะอ่านะคะก็คือมีท่าตั้งแต่ท่ารำวงมาตรฐานก็คือ ท่านี้นะอ่าอย่างนี้นะคะ อ่าตั้งวงแบบนี้นะคะ <laughs> ข้างนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า ulnar nerve นะคะส่วนข้างนี้นะคะเหยียดลงไปจะเป็น Median nerve นะคะ จากนั้นนะคะก็ radial nerve ก็คือจีบคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่จีบหงาย เอาล่ะ เป็นไงบ้างคะ <laughs> ท่าบริหารนะคะ วันนี้ขออภัยนะคะ สัญญาณอาจจะติดขัดนิดนึง เนื่องจากว่าฝนนะคะ ตกทำให้สัญญาณติดๆดับๆ แล้วก็ไมค์ก็เลยสวิชไปอยู่ที่ไมค์อื่นทำให้เสียงไม่ได้ยินนะคะ เอ่อ เดี๋ยวสำหรับคนที่มาดูย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวปุ๊จะรวบคลิปนี้กับเมื่อกี้นี้เป็นคลิปเดียวกันนะคะ จะลองตัดดูนะคะ แล้วก็ให้เป็นคลิปเดียวไปนะคะ แล้วก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ปุ๊เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่มีปัญหา เอ่อ เมื่อยคอ เมื่อยบ่า เมื่อยต้นแขน เมื่อย เมื่อย เมื่อยบริเวณหน้าแขน หรือหลังแขนนะคะ หรือแม้กระทั่งปลายมือชานะคะ ซึ่งท่าบริหารที่ปูให้เป็นท่าที่ใช้ในการแก้บริเวณ เอ่อ posture ที่กดทับเส้นประสาท หรือกล้ามเนื้อที่ทับเส้นประสาท และจนจนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นท่าบริหารเส้นประสาทด้วยนะคะ โอเค อ๋อ ใช่ มีตึงๆยิบๆที่มือ ใช่เลยนะคะ อันเนี้ยถูกต้องนะคะ แปลว่าเราบริหารเส้นประสาทถึงแล้ว แต่ไม่ต้องค้างนานนะ ยิบยิบปล่อยเลย ยิบยิบปล่อยเลย อย่างเงี้ยนะคะ ทำทุกวันนะคะ ทำทุกวัน นึกขึ้นมาได้ก็ทำ หรือตอนเช้าก็ได้ค่ะ เราอาจจะเซตสักประมาณเช้าหนึ่งประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็มาลำวงนิดนึงนะคะ นะคะ อ่า นะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ สำหรับการอดทนฟังกันในวันนี้ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ โอเค เจอกันใหม่นะคะ ในวันเสาร์หน้า ห้าโมงเย็นค่ะ ส่วนจะมีอะไรมาฝากกันนั้น ติดตามกันได้นะคะ สำหรับเพื่อนที่ฟังผ่านทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับปูในการทำคอนเทนต์ดีๆ ให้พวกเรานะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ anti aging นะคะ แล้วก็กายภาพบำบัดค่ะนะคะ สำหรับวันพฤหัสนะคะ เราก็จะมี anti aging talk นะคะ ทุกๆวันพฤหัสนะคะ เวลา สองทุ่มนะคะ ยกเว้น เอ่อ พฤหัสแรกของเดือนนะคะ จะมี สามทุ่มนะคะ ซึ่งอย่างพฤหัสหน้าเนี่ยจะ สามทุ่มนะคะ แล้วก็ในวันเสาร์นะคะ จะเป็นรายการ Saturn Day นะคะ ซึ่งปุ๊กก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง anti aging แล้วก็กายภาพบำบัดนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เจอกันในครั้งถัดไปนะคะ วันเสาร์หน้า ห้าโมงเย็นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ